ทำไมพี่อาบีช้าจัง เขาก็ไม่รับสายฉัน นี่มันนานเกินไปแล้วนะ คาปุรับ ได้ข่าวพี่อาบีบ้างหรือเปล่าฮะเขาไม่รับสายฉันเลยนะ พระเจ้าเท่านั้นแหละ ที่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และฉันก็กำลังรอเขากลับมา
นี่เขายังไม่กลับเหรอ ผมนึกว่าเขาอยู่บ้านกับทุกคนนะ เพราะแบบนี้ก็เลยไม่รับสายผม นี่ดึกมากแล้วด้วย ป่านนี้คงถึงบ้านแล้วมั้ง
หรือว่าจะอยู่กับพี่ปราเกีย
ก็เป็นไปได้นะ
คุณปราเกียร์คะ คุณยังไม่ได้เซ็นแบบฟอร์มวันแข่งกีฬาเลยนะคะ
คือฉันรีบก็เลยลืมนะคะขอแบบฟอร์มค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเซ็นตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
โอเคและในครั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจะต้องเข้าร่วมงาน
พ่อแม่ทุกคนควรมาร่วมงานค่ะนี่ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณลืมเขียนชื่อพ่อเด็กนะคะ
เขาคือเลือดเนื้อเชื้อไขของผม ผมเป็นพ่อเขา เขาเป็นลูกสาวผม
นับจากวันนี้เราสองคนจะเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ของผมกับลูก มันจะเหนียวแน่นมาก และจะเป็นแบบนั้นตลอดไป
ฉันโกหกไม่ได้
ว่ายังไงนะคะ
ฉันขอเซ็นแบบฟอร์มแล้วส่งคืนทีหลังได้ไหมคะ
โอเคค่ะไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ
บายค่ะ
พี่อาบี พี่อาบีคะ พี่อาบีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พี่เมาเหรอคะ ทำไมอะ พี่ดื่มทำไม พี่ไม่ได้ไปหาพี่ปราเกียเหรอ พี่ไปพบเขาในสภาพนี้เหรอ หรือว่าพี่ดื่มหลังจากเจอเขาแล้วอะ
ดีช้าพี่ดื่มเยอะนะ แต่ว่าเมาตอนไหนกันนะ
พี่ไม่มีสติแล้วนะคะ นี่ฟังนะ
ฉันไม่อยากจะมีสติแล้ว
อยู่ดีๆ
ถ้ามีสติแล้วฉันจะไม่อดทนกับอะไร ตอนแรกความรักปลาเกียร์มอบความสุขให้ฉันแต่สุดท้ายมันกลายเป็นความเจ็บปวดเกินทน ฉันก็เลยต้องดื่มไง ฉันทนรับไม่ได้ ฟังคนอื่นเรียกปลาเกียร์ไม่ได้
พี่พูดเรื่องอะไรคะ ถ้าพี่ไม่บอกให้ชัดเจนฉันจะเข้าใจได้ยังไงล่ะ พี่ได้เจอพี่ปราเกียร์ไหม ได้คุยกับเขาไหม พี่พูดอะไรไปแล้วเขาพูดอะไรบ้างอะฮะ
ฉันจะไม่ถือสาถ้าเขาพูดอะไรบ้าง แต่ฉันทนฟัง คนอื่นพูดไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆนะ
นี่ระวังค่ะพี่ ระวังนะคะ ช้าๆ ระวังด้วยค่ะ พี่ทำอะไรเนี่ย ไปเถอะค่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะนะ เราต้องคุยกัน เดินระวังนะ
ทำไมอาบีเช็คเมียรับมาที่นี่ตอนเธอไม่อยู่ล่ะ
ผมรักปราเกียและผมจะแต่งงานกับปราเกียเร็วๆนี้ ปราเกีย เราจะขอเธอแต่งงาน รออยู่ทำไมเล่า โอเค
ไง
ไง
ฉันอธิบายไม่ถูกเลยว่าการจราจรแย่แค่ไหนนะฉัน
ปราเกีย คุณก็รู้ว่าผมกับเคียร่าแยกจากกันไม่ได้ จริงไหมผมก็เลยอยากให้ความสัมพันธ์ของเรา
นะปราเกีย สบายดีไหมคะหวัดดีค่ะ
ไง ฉันสบายดีแล้วเธอล่ะ
สบายดีค่ะ ฉันขอให้เขามาที่นี่เขายังไม่ได้สรุปเรื่องชุดแต่งงานเลยเราเพิ่งซื้อของกันเสร็จค่ะ
เรื่องใหญ่ตรงไหนเนี่ยยืมชุดแต่งงานของป้าสุมิตราก็ได้นะ คุณป้าจะดีใจมากแน่เลย เราคุยกับปราเกียต่อหน้าเนหาไม่ได้
เอามาสิไปกันเถอะคุณก็มาด้วยสิคุณอยากรู้ไม่ใช่เหรอ
ครับ ขำตรงไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะบอกฉันมาสิ
ความหวัง เป็นเรื่องอันตรายนะ มันอาจเป็นเหตุผลให้เราเดินหน้า และบางวันก็เป็นเหตุผลให้เราหยุด เราไว้ใจไม่ได้เลย
ฉันโกรธพี่จริงๆแล้วนะ พี่เมากลับมาบ้านแล้วไม่บอกอะไรฉันเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
เธอรู้ไหม แผลทางกายรักษาได้แต่ไม่มีอะไรเยียวยาหัวใจที่มันแหลกสลายได้เลย เราต้องดื่ม เพื่อบรรเทาความเจ็บปวด โกหกชัดๆที่คนเราบอกว่าลืมความเศร้าได้ มันเป็นเรื่องโกหกการดื่มเหล้าทำให้ฉันลืมต่างหากล่ะ แต่ก็ลืมชั่วขณะสมองฉันไม่ลืม ยิ่งคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ หัวใจฉันก็ยิ่งเลือดออก ยิ่งหัวใจเลือดออกเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเจ็บปวด แล้วฉันจะทนได้แค่ไหน ฉันอยากจะจบการต่อสู้ของหัวใจกับสมอง
เกิดอะไรขึ้น มีใครพูดอะไรกับพี่งั้นเหรอ
ปราเกียกำลังจะแต่งงานกับคิง
อะไรนะ พี่หมายความว่าไง
พวกเขากำลังจะแต่งงานกัน
ใครเป็นคนบอก
ทำไมหมอนั่นต้องเข้ามาในชีวิตฉันด้วย เขาบอกว่าปราเกียน่ะ
แปลว่าพี่ปราเกียไม่ได้พูดเรื่องนี้กับพี่
ฉันไม่ได้เจอปราเกีย คิงอยู่บ้านตอนที่ฉันไปหาปราเกีย เขาบอกว่า เขารักอยู่กับปราเกีย และขอให้ฉันอยู่ห่างจากปราเกียซะ ไม่ให้ฉันพูดคุย หรือเข้าใกล้ปราเกีย ห้ามแตะต้อง เขาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ปราเกียเป็นของฉัน หัวใจเราเป็นหนึ่งเดียวกันฉันจะอยู่ห่างจากปราเกียได้ไง โดยเฉพาะตอนที่รู้ว่าปราเกียไม่ใช่ภรรยาเขาและตอนที่รู้ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวฉันจะห่างจากเธอได้ยังไงกันน่ะ ฉันรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง เป็นฝีมือของท่าน พระเจ้ากำลังลงโทษฉัน ที่เมื่อก่อนฉันไม่เชื่อพระเจ้ามีจริง ท่านพาปราเกียเข้ามาในชีวิตแล้วก็พรากเธอไปจากฉัน ใครที่ทำอย่างนี้ วันนี้ฉันสูญเสียปราเกียไปอีกครั้ง ทั้งที่พยายามอย่างหนักแต่ครั้งนี้ไม่ได้เสียให้กับโชคชะตาฉันเสียเขาให้กับคนอื่น ตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงทำยังไง ทำไมคุณทำกับผมอย่างนี้ ทำไมคุณทิ้งผมไปหาคิง ทำไมถึงแยกเคียร่าให้ห่างจากผม ถ้าคุณได้บอกผมสักครั้ง ผมก็พาทั้งคู่กลับมาบ้านแล้ว ถึงแม้ผมพิสูจน์ได้ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวแต่ก็มีคิงที่มาขวางทางอีกแล้วผมจะทำยังไงกับเขา นี่ คุณไม่รู้เหรอผมรักคุณแค่ไหน ผมรักคุณ ผมอยู่โดยปราศจากคุณไม่ได้คุณก็รู้ แล้วทำไม
มาเถอะเนฮาเธอต้องขออันนี้จากคุณป้าสุมิตรานะหล่อนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันไม่อยากเจอหน้าหล่อน ฉันจะแกล้งทำเป็นหลับแล้วกันโอ้ย คุณป้าคะ คุณป้าหลับอยู่ พรุ่งนี้เป็นพิธีแต่งงานฉันเลยคิดว่าคุณป้าจะให้ของขวัญแต่งงานกับเนฮา ไม่ต้องห่วงนะเนฮารออีกสักหน่อย อีกสักพักคุณป้าก็จะตื่นนอนเอง
ว่าแต่จะต้องรออีกนานแค่ไหนผมหมายถึงคุณป้ารู้ดีนี่ว่าพิธีนี้สำคัญกว่าการนอนหลับเพราะงั้นผมจะปลุกคุณป้านะ
พิธี
คุณป้าครับ คุณป้าคุณป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ท่านคงหลับลึก ปล่อยไปเถอะนะ
โอ้ งั้นผมขอลองอีกที
อันนี้คุณ
คุณป้า น่านะคุณป้าตื่นเถอะดูซิว่าใครมาหา
นี่ช่างเถอะค่ะเดี๋ยวคุณป้าก็ตื่นเองนะ
ได้เลยแต่ผมรู้วิธีปลุกคนหลับลึกนะ จับตาดูให้ดี ดูนะ เวลาที่โดนน้ำเย็นเต็มเหยือกเทรดหัวจรดเท้าต่อให้เป็นคนที่หมดสติอยู่ก็ฟื้นขึ้นมาแค่นอนหลับเหรอเรื่องเล็ก
ไม่นะปราเกียอย่าเอาเหยือกน้ำให้เขานะ ให้ท่านนอนเถอะค่ะ
ลูกสะใภ้มาบ้านแม่สามีนอนหลับอยู่ไม่รู้ตัวว่าใครมาขั้นตอนจะไม่จบผมนับ1 ถึง 3นะคุณสองคนถอยไป1
เอ๊ะ
2เราจะนับ2 ครึ่งเป็นภาษาฮินดียังไงนะ
ได้
ได้2 ครึ่งแล้วก็
เอ้ยเอามาอย่าเทน้ำใส่ฉันเลยนะเฮ้ยคือ
นี่คุณป้าตื่นแล้วนี่
ความจริงคือฉันหลับลึกอยู่นะจ๊ะ
คุณป้าหลับลึกแต่ว่าได้ยินผมได้ยังไงแล้วคุณป้ารู้เรื่องน้ำได้ยังไง
คือฉัน ท่านอาจจะฝันถึงเรื่องนั้นอยู่
เด็กดีนะเราเนี่ย
โอ้เนฮาเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเมื่อไรพัดมาที่นี่ฉันขอให้เธอแวะมาค่ะคุณป้าต้องมอบของขวัญแต่งงานให้กับเธอนะคะชุดแต่งงานแล้วก็โอ้ใช่โอ้พระเจ้าฉันลืมไปเลยว่าพรุ่งนี้คือวันแต่งงานเอารอตรงนี้เดี๋ยวฉันจะไปหยิบมาให้นะ
ผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณป้าให้ความสำคัญกับเรื่องพิธีมากกว่าการนอน
ถูกต้องค่ะ นี่ไงจ๊ะชุดแต่งงานและเครื่องประดับของเธอและเราจะนำสร้อยแต่งงานไปกับเราในวันพรุ่งนี้ทารันก็จะใส่สร้อยรอบคอเธอ ปราเกียเก็บสร้อยแต่งงานนี้ไว้กับเธอนะฉันอาจจะเผลอวางผิดที่นะ
คุณชอบมันขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นคือเหตุผลที่ฉันซื้อน่ะ
งั้นขอเวลาเดี๋ยวนะ ขอบคุณ ผมมีธุระต้องไปทำหน่อย คุณผู้หญิงทั้งหลายขอให้สนุกนะผมขอตัวก่อนบาย
บายบาย คุณซิงถ่ายรูปสร้อยแต่งงานไว้ทำไมกันนะ
ตรวจ DNA ได้แล้วมีประโยชน์อะไรเคียร่าก็ยังคิดว่าคิงเป็นพ่อนะ แล้วฉันเอง ถึงฉันจะ มีความสุขมากที่รู้เคียร่าเป็นลูก แต่ฉันก็จะไม่มีวัน ได้สัมผัสความสุขจากการเป็นพ่อ เธอจะเรียกฉันว่า ฮีโร่ซูเปอร์แมน แต่ว่าไม่เรียกว่าพ่อ เสี้ยวนาทีหนึ่งฉันคิดว่าปราเกียจะกลับมา พร้อมกับเคียร่า แต่ตอนนี้ทั้งคู่ ทั้งปราเกียและเคียร่า จะไม่กลับมา และฉันก็จะต้องอยู่อย่างเดียวดายเหมือนเดิม เธอก็รู้ว่าเราแต่งงานกันแล้วการแต่งงานของเรายังอยู่ ไม่ว่าใครพูดยังไงแต่เราแต่งงานเป็นสามีภรรยากัน ใช่เราอาจทะเลาะกัน ฉันไล่เธอไปจากบ้านแต่ฉันไม่เคยหย่ากับเธอดังนั้น เรายังแต่งงานกันอยู่ แต่เจ้าสิงโง่นั่นคิดว่า ธนุเป็นภรรยาฉัน ก็เลยคิดว่าฉันไม่มีสิทธิ์ในตัวปราเกีย เขาอยากให้ฉันอยู่ห่าง จากปราเกียห้ามแตะต้องปราเกีย เราแต่งงานแล้วตามประเพณีนี่มันเรื่องตลกเหรอฮะคนอย่างซิงไม่มีวันเข้าใจหรอกฉันแค่อยากอยู่กับเคียร่าแล้วก็ ปราเกียอยู่ในหลังคาเดียวกัน เรื่องนี้ง่ายมากแต่ซิงทำให้มันยุ่งยาก ฉันแค่อยากอยู่กับครอบครัว แค่นั้นเองแต่เขา เธอรู้ไหมเขาบอกฉันว่าไง เขาบอกว่า ผมจะแต่งงานกับปราเกีย นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยเขาอยากแต่งแต่กับปราเกียเขาพูดอย่างนี้ได้ไง
พี่จะแต่งงานกับพี่ปราเกียร์ไหม
แต่คิงกำลังจะแต่งกับปราเกีย
พี่จะแต่งงานกับพี่ปราเกียร์ไหม
เธอพูดอะไรออกมา ดิชาฉันแต่งงานกับปราเกียอยู่แล้วแล้วจะแต่งซ้ำได้ยังไงเล่า
นั่นแหละค่ะที่ฉันถามพี่จะแต่งงานกับพี่ปราเกียร์อีกครั้งหรือเปล่า
คิงบอกฉันว่าจะแต่งกับปราเกียในเร็ววันนี้แล้ว
มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยพี่สองคนน่ะแต่งงานกันแล้วพี่ปราเกียร์เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีใครแยกพี่จากเขาได้ ฮัลโหลพี่อาบีนี่ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่า
ได้ยิน
ค่ะ
คิงพูดว่า เขาจะแต่งกับปราเกีย
คิงเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับพี่ปราเกีย และพี่ปราเกียบอกไหมว่าอยากแต่งงานกับคิงหรือเปล่าฮัลโหล พี่ปราเกียบอกไหมว่าอยากแต่งงานกับคิงนะคะ ไม่หรอกค่ะพี่ปราเกียไม่มีวันพูดว่าจะแต่งงานกับคิงแบบนั้นดังนั้นถ้าพี่ปราเกียไม่ตอบตกลงว่าจะแต่งงานกับคิงคิงแต่งงานกับพี่เขาไม่ได้พี่เข้าใจไหมปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังอ่ะเข้าใจหรือเปล่าล่ะคะ
ปรบมือข้างเดียวไม่ดัง อ๋อ
ใช่ค่ะเรื่องยุ่งยากที่พี่กำลังพูดถึงเนี่ย เรื่องยุ่งยาก จำได้ไหมคะ เราแก้ไขเรื่องยุ่งยากพวกนั้นได้ฟังนะคะถ้าพี่ไปบอกคิงว่าพี่กับพี่ปราเกียแต่งงานกันแล้วคิงก็จะอยากรู้เหตุผลเบื้องหลังที่แยกทางกัน แล้วสุดท้ายพี่จะต้องอธิบายทุกอย่างและเขาอาจจะตั้งคำถามอื่นพี่จะต้องตอบคำถามของเขาและคำตอบทั้งหมดจะทำให้เรื่องยิ่งยุ่งยากซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะดังนั้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องยุ่งยากพวกนี้อย่าบอกเขาว่าพี่แต่งงานกับพี่ปราเกียแล้วพี่ต้องแต่งงานกับพี่ปราเกียก่อนแล้วค่อยไปเผชิญหน้ากับเขาพอพี่สองคนแต่งงานกันแล้วเขาก็จะหลีกทางให้แบบนั้นล่ะค่ะน่าจะดีที่สุดอะแล้วพี่เข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า
ค่ะ แต่คิงบอกว่าเขาจะแต่งกับปลาเกียร์ในเร็วๆนี้ เฮ้ย ดิชา
ฮัลโหล
เจ้า
ฮัลโหล พี่เข้าใจเรื่องที่ฉันพยายามอธิบายไหมเนี่ยฉันจะบ้าตายแล้วพี่เข้าใจประเด็นของฉันไหม
ฉันเข้าใจประเด็นของเธอนะ
ค่ะ ฉันพูดอะไรไปบ้าง
เลือกแต่งกับปลาเกียร์
ใช่ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เรื่องแต่งงานเรื่องที่พี่กับพี่ปราเกียแต่งงานกันแล้วเรื่องยุ่งยากทั้งหมดก็จะคลี่คลายพี่พาพี่ปราเกียกลับมาบ้านได้เคียร่าก็จะกลับมาด้วยค่ะกลายเป็นครอบครัวที่มีความสุข
ไม่ เคียร่าเป็นลูกสาวคิงเขาบอกอย่างนั้น และคิงบอกฉันว่า จะแต่งกับปลาเกียร์เร็วๆนี้ มันจบแล้ว จะ
ฟังนะคะ เข้าใจไหมฉันจะบอกอะไรบางอย่างให้
เธอทำให้ฉันเข้าใจ
โอเค
พูดต่อ
โอเค ฉันพยายามจะพูดเรื่องที่สำคัญมากๆให้พี่ฟังโอเคนี่ช่วยเข้าใจฉันด้วย พี่ทำได้ไหม เพื่อที่จะแก้ปัญหาชีวิตพี่และพาพี่ปราเกียกลับมาบ้านพี่ต้องรีบทำในเรื่องบางอย่าง ฉันมีแผนที่รอบคอบมีแผนที่ไม่มีวันผิดพลาด พี่ว่าไง
ฉันเข้าใจ
ให้ฉันอธิบายไหม
ได้
แน่ใจนะ
พูดต่อเลยพูดต่อ
พี่จะฟังไหม
โอเคฟังอยู่แล้วฟัง
อย่าตกใจจนช็อกล่ะ
อ๋อฉันจะไม่ตกใจ
เรื่องที่แม่กำลังจะพูดเนี่ยอาจจะทำให้ลูกช็อกโอ้สวรรค์ทรงโปรดแม่รู้ว่าตอนแรกลูกจะไม่เชื่อแม่แต่ว่าพยายามเปิดใจฟังเรื่องนี้แม่แค่อยากให้ลูกรู้ความจริงแค่นั้นเองนะแล้วแม่ก็ไม่อยากจะให้ลูกนะคิดว่าแม่นะปิดบังเรื่องนี้กับลูกนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะเปิดใจฟังเรื่องนี้เถอะนะทารัน
แม่ครับบอกมาเถอะเรื่องอะไร
เหตุผลเบื้องหลังการแต่งงานของลูกคือความชั่วโฉดล้วน
ความชั่วโฉดยังไง
ๆฟังแม่นะครอบครัวเมระต้องคำสาปไม่มีสักคนในครอบครัวนั้นที่มีความสุขลูกจะต้องเผชิญโชคชะตาแบบเดียวกันหลังแต่งงานเลยนะลูก
แม่ผมขอร้องเป็นอะไรมากไหมเนี่ยผมไม่อยากฟังเรื่องนี้
ถ้ารันฟังแม่ลูกจะเสียใจถ้าไม่ฟังผู้คนจะเสียสติเมื่อก้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้นพอได้รู้เรื่องทั้งหมดนี้ลูกยังอยากจะแต่งงานเข้าไปในครอบครัวนั้นเหรอ
แม่ถ้าแม่พยายามห้ามผมไม่แต่งงานผมขอโทษนะแต่ว่ามันไม่ได้ผลนะครับผมจะไม่หันหลังกลับเข้าใจนะ
อาบีกับปราเกียคบชู้กันอยู่ ไงล่ะช็อกไปเลยใช่ไหมนี่ฟังนะอาบีกับปราเกียคบชู้กันอยู่แล้วอาเลียกับคิงก็คบชู้กันอาเลียคือน้องสาวของอาบี
คือผมไม่สนยังไงมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวคนเรามีอิสระจะใช้ชีวิต
ลูกไม่สนที่อาบีกับปราเกียคบชู้กันเหรอเนี่ยฮะ
ใช่คนตกหลุมรักกันเป็นเรื่องแปลกตรงไหนหมายถึงความรักสวยงามอ่ะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรักพวกเขาก็เช่นกันนะครับใช่ไหมครับ
แต่ว่าลูก
แม่พรุ่งนี้เป็นวันงานใหญ่ผมต้องรีบนอนพักฝันดีนะ
โอ้พระเจ้า ครอบครัวต้องสาปนั่นครอบงำลูกฉันแล้วเนี่ย เริ่มจากอาบีกับปราเกียแล้วตอนนี้ก็คิงกับอาเลียถ้าลูกชายฉันทำอีก